นะครับที่อยู่ในแผนงานการสร้างของทีมงานเพชรยินดีนะครับลมร้อนนี่2ไฟหลังมีชนะเพชรเอกพอหลักบุญชนะเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับส่วนทุ่งนาใหม่2ไฟหลังมีแพ้ยอดสยามสิทธิ์แก้วประพลชนะน็อกซุปเปอร์บอลสอแสงชัยในยกที่4ครับ คู่นี้ชกกันในรูปแบบ2พัก2นะครับตามพรบมวยนะครับเป็นมวยรุ่นใหม่ๆรุ่นเล็กๆนะครับแต่คุณภาพนี่ ขับแก้วแน่นอนนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่เชื่อว่าเกมน่าจะออกมาอย่างสนุกเร้าใจแน่นอนครับ
เมื่อกี้ถามพี่นัท
หลังนี่ดูว่าสภาพร่างกายเข้าที่เข้าทางแล้วก็อาวุธมวยนี่ดูครับแรงครับจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงอยู่กับลมร้อนแน่ความเป็นมวย
โอ้โห อ้าว
โอ้โหแต่ทุ่งนาใหม่นี่เอาเลยครับโต้คืนเหมือนกันคุณซ้ายสูงๆมาผมละนี่เบียดไปแล้ว
เอาเด้เอา สงสัยจะได้กลับบ้านเร็วแล้วบังลี
เตะซ้ายต่อยซ้าย แลกกันแบบนี้เดี๋ยวดูนะครับทุ่งนาใหม่นี่หัวใจนี่เกินร้อยแน่นะครับผ่านสายตามาแล้วนี่ชัดเจนครับ
แหมทุ่งนาใหม่กับลมร้อนนี่มันเข้ากันดีเหลือเกินครับมีว่าวสักตัวแล้วแจ๋วเลย
<laughs> ไปทิศทางเดียวกันเลยครับแม่ชื่อ มาถึงก็ชวนทะเลาะกันเลยนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะครับชก 2พัก 2โอ้ศอกมาครับเอาสับคืนแทงเข่าขวาไปครับ
โอ้ยศอก โอ้โห
ทุ่งนาใหม่
จิตใจทำด้วยอะไรนี่โอ้โหฟันกันตั้งแต่เดินเลยไม่รอเลยบังลี
ก็ต้องเล็กๆแล้วครับมัน2นาทีพัก2นะครับต้องเร่งออกอาวุธกันแบบนี้เอาดูว่าลมร้อนนี่ก็จะเน้นโอ้โหขวาบนนะครับจะหวดก้านคออย่างเดียวดูนะครับทุ่งนาใหม่นี่เดินขยับไปเรื่อยประเภทดื้ออยู่แล้วครับแล้วก็อาวุธนั้นแรงลมร้อนเตะได้เตะไปอย่าหยุดนะครับ
ดูครับแข้งขวาครับไม่หยุดอยู่แล้วครับถ้าเดินมาให้เตะลมร้อนบอกเตะได้ก็เตะแล้วครับเอาดูล็อกในล็อกในลมร้อนตีแปะไปก่อนครับเอาทรง ยังไม่เร่งไม่รีบครับขยับเปิดเกมเบียดเข้าไปครับทุ่งนาใหม่
เอา ก็ขยับไปเรื่อยเลยครับเพราะว่าซ้ายกับขวาด้วยนะครับทุ่งนาใหม่นี้ซ้ายแรง
โอ้โห
ลมร้อนนี่แสดงให้เห็นนะระยะหลังพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วก็มี แข้งนี่ตวัดเข้าไปเตือนไปแล้วหลายครั้งนะครับทุ่งนาใหม่จะมาเดินออกหมัดมั่วๆนี่มีสิทธิ์โดนสายยาวๆเข้ากันคอได้เหมือนกันดูแล้วครับ
โอ้โห เข่าลอยสองชั้นโอ้โห
โอ้โห ต้องติดตามกัน
ถอยก็จริงนะครับแต่ว่าดักเอาแบบนี้เลยครับอารมณ์ร้อนครับ ทุ่งนาใหม่ก็ขยับขยับเข้าไปครับ แต่ดูยังช้ากว่าครับนี่ครับโดนแข้งขวาไปก่อนแล้วคืนด้วยกำปั้นแข้งขวาอีกแล้วครับแม่หลบท่านี้ครับร้ายเหลือเกินแล้วครับก้มหลบเอาเลยครับอารมณ์ร้อนหมดยกแรกครับ
ตับตุบตับเป็นของกายแข้งซ้ายทุ่งนาใหม่ครับเตะแม่งไปมั่วๆนะครับยืนห่างๆแต่ก็เตะไปก่อนครับ
เอาขยับเข้าไปลมร้อนดูจะเล็กกว่าหน่อยนะครับแต่ความเป็นมวยจังหวะฝีมือดูว่าจะครบเครื่องกว่าครับเอาเบียดเข้าไปหลุด มาดูกันที่วงในยังตีไม่ได้เลยครับโดนบิดเหลี่ยมทิ้งไปครับ
มวยคู่นี้นี่เป็นมวยใหม่ๆแกะกล่องมาแล้วครับ100 ปอนด์100 วิชาเราเห็นชัดเจนครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องชื่นชมทั้งสองคนนี้มีความพยายามในการออกอาวุธมากๆครับเอก
ยกแรกก็ล่อกันแล้วครับในยกที่2ก็ยังใส่กันอยู่ครับเอาซ้ายหลุดครับ
เอา
แหมจะเอาคืนจะทำโทษไม่ได้ครับ ถอยเอาตัวรอดออกมาได้เลยครับ จังหวะทำแล้วหลุดครับดูจังหวะแหมชันเข่าเข้าหาครับเอาเตะเขาเราล้มเองครับลมร้อน
โอ้โห
เอาละครับประมาทไม่ได้นะครับเตือนไว้แล้วนะครับว่าทุ่งนาใหม่นั้นแรงทุกลูกแต่ว่าความเป็นมวยนี่อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าอาวุธมวยแรงครับลมร้อนในนี่เหนียวนึบนะครับอย่างที่บอกไว้แต่แรก บิดเหลี่ยมหักทิ้งไปเลยครับ มาดูกันเล็กกว่าหน่อยจะแข็งแรงเหลือเกินครับ
ซ้ายกับขวาหมัดขวามาก่อนครับลมร้อน ทุ่งนาใหม่ขยับซื้อเข้าไปโยกเข้าไปแหมมาครับหมัดขวาลมร้อนอีกทีหนึ่งลมร้อนบอกว่าชื่อ ลมร้อนแต่ว่าตอนนี้อารมณ์ร้อนหรือเปล่าดูครับเอาลุยเข้าไปแม่แกมุดลงไปแบบนั้นนี่ไม่ได้กลัวเข่าเสยขึ้นมาเลยนะบางทีลมร้อน
เรียกว่าชนอย่างเดียวแล้วครับดูจังหวะการจับนี่ก็จับได้เปรียบด้วยแล้วก็แข็งแรงโอ้โห
หักคอไปดิโอ้
เอาแล้วครับแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นแล้วครับโดนเททิ้งไปดื้อๆแล้วครับ
จุก แม่ก้นจำเบ้านี่จุกนะครับเอกจุกแน่นอน อ้าวจุกเหมือนกันครับคุณเอกก็จุกครับ
ขยับเข้าไปครับ <laughs> พยายามขยับเข้าไปครับ ทุ่งนาใหม่ ลมร้อนเตะขวาก่อนเลยครับเอาเตะซ้ายคืนไปครับฉาดหนึ่งครับแม่เสียงดังถึงโต๊ะผู้บรรยายครับ ฉาดซ้ายโต้คืนของทุ่งนาใหม่
ที่บอกครับด้วยความใหม่แกะกล่องป้ายแดงแล้วครับประสบการณ์ยังไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าหัวใจครับเอาครับยกนี้ของจริงแล้วครับ
เบียดเข้าไปเลยนะครับจับปล้ำในโอ้โหดูจังหวะกดโอ้โห
โอ
เรียบร้อยเลยครับ
้ย
โดนเข้าไปที่หน้าเลยครับ
ตาแตกหรือเปล่าครับโอ้โหแต่ว่าแม่เจ็บเหลือเกินครับดูครับอาการนี้บาดเจ็บครับ เจ็บปวดครับ จบยก3เลยครับโอ้โห1 นาที 26 วินาที
เดี๋ยวดูภาพช้าๆนะครับจังหวะก้มลงไปพอดีนะครับโอ้โห
1 นาที 16 วินาทีครับบังลีโอ้โห
และ ลมร้อนนี่แทงสวนเข้าไปเต็มๆครับ
โอ้โหไปเร็วมาเร็วครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะ ปล้ำในแล้วก็ไปกดพอกดเสร็จแทงหน้าเลยครับโอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ ดูมุมนี้นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับ ปัง โอ้โห ยุติการชกเลยนะครับเพราะว่ามันเต็มคาราเบลจริงๆนะครับแบบนี้โอ้ย เรียบร้อยคู่แรกก็จบลงเร็วนะครับเพียงยกที่3เท่านั้นครับ ดูมุมนี้อีกทีหนึ่งนะครับเขาโอ้โหแต่ลูกสุดท้าย